สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ค่ะมีนารินาค่ะ
ค่ะ
หลินมาลินค่ะ
ในเรื่องนี้รับบทเป็นใคร
รับบทเป็นผู้กองจิวค่ะก็จะเป็นผู้กองที่ทำงานอยู่กับสารวัตรตุลเหมือนเป็นมือขวาก็คือทำคดีด้วยกัน
อ๋อค่ะ อืม เออ
จะอยู่ด้วยกันตลอดค่ะ
เออแล้วหลินล่ะรับบทเป็นใครรับบทเป็นคนสวยหรือเปล่า
หลินรับบท <laughs> ก็ด้วยเพราะว่าในเรื่องได้แต่งหน้าคนเดียว
อ๋อ
ก็คือรับบทเป็นเมย์ค่ะเป็นนักพิษวิทยาก็คือจะเป็นเพื่อนสนิทกับเชอรันก็คือชาลอตค่ะแล้วก็
อืม อืม อืม
เป็น feel หวานๆกับมีนา
เอออ่ะครั้งแรกที่ต้องได้มาร่วมงานกันมันยังไง ในฐานะนักแสดงเลยอ่ะ
เป็นยังไงหรอก็ คือมันก็ดีเรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะมันก็เหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว ก็ทำงานก็สบายๆก็
อืม
เป็นอะไรที่แปลกใหม่ เพราะว่าก็ไม่คิดว่าจะได้เล่นคู่กันนะคะเราก็แบบไม่ทันได้ตั้งตัวด้วย แบบจะได้เลยแล้วเล่นเลยอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่ก็โอเคก็โอเคค่ะยังไงก็ฝากคนดูติดตามด้วยละกัน แล้วก็บอกด้วยว่ามันเป็นยังไง
แล้วหลินเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ความยากอาจจะเป็นเรื่องที่คนดูอาจจะต้องยอมเปิดใจละกันเพราะในเรื่องเป็นคู่กันแต่ในชีวิตจริงคือทุกคนรู้ว่าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้ก็
เออ
อยากจะให้รู้ว่าพวกหนูก็ทำงานหนักกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะก็ฝากด้วย23นี้ก็อาจจะมีซีนที่พวกหนูไม่กล้าดูกันเองหรือเปล่าก็ฝากดูแล้วก็บอก
เออ เออ
feedback กันด้วยนะคะ
เอออันนี้ถือว่าเป็นเรื่องแรกของเราเลยปะใช่
ใช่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 ค่ะ
เป็นยังไงตอนที่แบบว่าวันแรกที่เข้ากองในการถ่ายทำ
คือดีใจนะที่ได้มีนาเป็นคู่ด้วยอะไรเงี้ยจะได้สบายใจหน่อยเพราะว่าถ้าเล่นกับคนอื่นก็คิดว่าถ้ามันเป็นเรื่องแรกเราน่าจะเกรงมากเลย
อืม แล้วมีนาเรื่องนี้ต้องฟาดฟันกับพี่ฟ้าอีกแล้ว
ไม่ฟาดฟันคือเรื่องที่แล้ว
แต่ว่าก็ไฟประมาณนึง
เรื่องที่แล้วเราฟาดฟัน
เออ
ตีกันแต่เรื่องเนี้ยเราช่วยกันฟาดฟันคนอื่น
อ๋อ
ก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นหนูในโหมดนี้พี่ฟ้าก็เหมือนกันแบบเป็นตำรวจอะไรเงี้ยค่อนข้างยากเหมือนกันสำหรับหนู
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะว่ามันไกลตัวมากๆ ก็ตั้งใจค่ะยังไงก็ฝากคนดูเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
อืม ครั้งแรกที่ต้องมาเป็น partner กันเอาอย่างนี้ดีกว่าตอนแรกเราที่ทางพี่ณวัฒน์มาแจ้งว่าโอ๊ยเดี๋ยวจะได้แบบเล่นคู่กับหญิงเรายังไง
งง
หนูขำ
แบบฮะอะไรวะ
ทำไมเราถึงขำ
แบบ ก็ไม่รู้ได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ
ได้ได้ได้
หนูอาจจะขำเพราะว่าเคยแซวมันแบบเอ้ยถ้ามึงเล่นเล่นคู่กับกูได้ไหมวะอะไรคือแกล้ง
<laughs> เออเออ
เออ
คือมันอ่ะ
มีนาอะไรเงี้ย
ชอบพูดแกล้งว่าแบบถ้ามึงได้มีคนจิ้นมึงกับกูอะมึงจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันชอบถามแต่หนูคิดว่ามันไม่เกิดขึ้นจริง
เออ
ใช
อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมัน่เกิดขึ้นอ่ะก็แบบ
ตลก
เออตลกอ่ะ
ไม่แต่ว่าพี่ว่าได้สาววายพี่ว่าได้
สาววายได้หมดอยู่แล้วล่ะมีอะไรให้เขาดู
อ๋อ
เอ้ยไม่เราว่าแบบได้คู่คุณได้เพราะว่าเป็นแบบออกแนวแบบถ้าในชีวิตจริงคุณทั้งสองคนก็คือตลกพอกันทั้งคู่นะ
<laughs> เฮ้ยหนูตลกเหรอ
ตลกมาก
เออตลกมากอันนี้เขาตลกแบบเปิดเผยไงเราแบบอันนี้ถ้าเป็นตลกก็เรียกตลก
หนูไม่
extrovert อันนี้ตลก introvert ไง
เออจริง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 
อาจจะ
เพราะคุณก็ชอบมีแบบมีมอะไรแบบด้วยความไม่ตั้งใจของคุณอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะชอบพูดจาไม่คิดนิดหน่อย
เออแล้วพอแบบพอวันที่แบบอ่ะมันก็ต้องมีซีนที่แบบกุ๊กกิ๊กบ้างอะเนาะ
<laughs> อืม
กี่ take ดีกว่าเราถามเลยค่ะ
คือพี่ปอยให้เวลาหนูกับมีนาค่อนข้างน้อยเอาจริงๆแค่ไม่เกิน3
ใช่
take เลย
ใช
อืม่
แล้วก็เลยต ต้องแบบพยายามทำให้ได้ปรับอารมณ์ให้ทันทั้งแบบ ร้องไห้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยหวานก็มี
เออยากนะหนูว่าซีนที่เป็น
ยากยากยาก
love scene ของหนูกับหลินอะเล่นยากมากเลยอะจริงๆฝากคนดูดูนะ
ยากมาก
เพราะอะไรเพราะมันต้องกั้นขำกับเพื่อนหรืออะไร
ไม่ใช
ไม่ใช่มัน
่
หรือว่ามันเป็นด้วยอารมณ์ของตัวละคร
ไม่ใช่แบบว่าหวานหวานนะมันเป็นแบบว่าซีนอารมณ์
อารมณ์นำแล้วค่อยมาแบบ
ใช่
เออ
เป็น
เอ อยากยาก
love scene อะไรอย่างเงี้ย
คือเขาให้แค่ไม่กี่ take ด้วยเป็นการกดดันทางอ้อม
ใช
แล้วก็ต้องพยายามมองหน้ามีนาเราเกิดอารมณ์
่ อารมณ์อะไร
อารมณ์โมโห <laughs> อารมณ์ซึ้งไงอารมณ์ซึ้ง
เออ
<laughs>
มันซึ้งได้แค่ไหนแบบมอง
อ่ะรอดู
นี่ไงวันที่23 นี้นะคะ
ไหนตัวอย่างไหนซีรีส์ไหนพี่อยากเห็นแบบมองแบบนะ อันนี้เราตลกนะเราจะออกแนวเวตลก
<laughs>
ถ้ามึงเล่นอย่างนี้ในเรื่อง
เคยเล่นได้รอบเดียวจริงๆเพราะว่าวันนั้นหนูเราก็เล่นแบบแป๊บเดียวอ่ะ
เล่นได้รอบเดียว
เออให้ทำอีกก็คง
อ๋อ
เพราะอยากผ่านไปเร็ว
ทำไม่ได้แล้วอ่ะ
ทำไมเรามันต้องได้เราเป็นนักแสดงแล้ว
หนูกั้นใจแบบทำวันนั้นวันเดียวเลย
กัน
ๆใช่กั้นใจ
ใช้คำว่ากั้นใจ
<laughs>
สงสารเพื่อนนะ
ให้มันผ่านไปให้เร็วที่สุด
มันก็กั้นใจทั้งคู่นั่นแหละ
เออ มันต้องกั้นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่พอผ่านไปได้ก็แบบ yes สักทีเว้ย
เพราะว่ามันเป็นเพื่อนกันนะมันสนิทกันมันเลยแบบรู้สึกแบบ
คือทั้งเรื่องอะนะหนูโฟกัสแค่วันนั้นวันเดียวเลยหนูรู้สึกว่าถ้าหนูผ่านวันนั้นไปได้ทั้งเรื่องหนูไม่เป็นห่วงอะไรละเออ
จริง
เออ
แค่ให้มันวันนั้นมันผ่านไปอะเออแล้วมันก็ผ่านมาแล้ว
เออ
นะ
อันไหนการันตีหน่อยที่ของเรามันเป็นระดับไหนถ้าเอาระดับความแซ่บ
ระดับกลางแต่ไม่ได้เด็กมากอยู่ในระดับกลาง
อืม
อะระดับไหนระดับเด็กมหาลัยวัยทำงาน
ไม่ได้ อ่ะ
เด็กมหาลัย
เด็กมหาลัย
ปีสองยังไม่ขึ้นปีสี่
เออ เออ
อุ้ย
ใช
โอ่เค
ปีสองเราไม่ข้ามปีสามแล้วเราไปปีสี่เลยนะ
อ๋อเหรอ <laughs> เออ
เออ อ่าเราให้ระดับไหนเหมือนกันหรือเปล่า
ให้เท่ากันเพราะว่าในเรื่องก็จะยังมีความแบบกวนๆกันอยู่อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบซึ้งมากขนาดนั้นก็ซึ้งอยู่
อืม
เออซีนไหนที่เล่นง่ายที่สุดดีกว่าถามถึงซีนยากกว่าเรา
ไม่มีเลยสำหรับหนูอะ
ซีน
จริง
ไม่มีเลยสักนิดนึง
อ๋อเพราะว่ามีนามี
มันยากสำหรับหนูหมด
บูด้วยใช่
ต่อสู้ด้วยไง
เลยอะ
ไหม
อืม
เออมันยากสำหรับหนู
เราก็บูเก่งอยู่นะเรื่องที่แล้วเราก็โอ้กระโดดคอมได้เลยนะเออ
โอ้โหมันไม่เหมือนกัน อันนั้นน่ะมันมือตบใครๆมันก็ตบได้
เรื่องนี้ควงปืน
แต่ตำรวจอ่ะมันไกลตัวเราพี่
เออ
ทั้งบุคลิกการพูดท่าเดินท่าทางวิธีการคิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เราเป็นแบบติดเล่นไง
เออเราแต่เราก็แมนอยู่นะ
ก้องแง้งอ่ะ เออแต่เรารู้สึกว่าเราอ่ะแมนแล้ว แต่พอไปถ่ายจริงๆอ่ะมันยังไม่พอสำหรับผู้กำกับเขาต้องปรับ
เออ
อืม
หนูตลอดเวลาเลยใช่ค่ะอืม
ก่อนเข้าฉากมีนาต
คือโดนทุกวันเอาอย่างเงี้ยโดนทุกวัน
้องดูก่อนว่าถ้าเป็นผู้ชายยังตึ๊กตึ๊ก
พูดแบบพูดก็ไม่อ้าปากเดินท่าเดินอย่าทิ้งสะโพกอะไรอย่างเงี้ยคือผู้กำกับต้องจี้หนูทุกวันเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรียกว่าเราผ่านมาได้ก็คือแบบ
เออ ยากอ่ะ
สาธุเลย
อืม
ถือปืนด้วย
เออนี่ไงนี่ไงหนูกำลังพูดให้ฟังเลย
เออ เออ ว่ากดดันเหรอ
ว่าโดนทุกวันโดนทุกวัน
นี่คือตัวต้นเหตุเราเหรอ
ผู้กำกับปากเปียก
พูดอันนี้พูดกลับมาถามเอง
ผู้กำกับแบบปากเปียกปากแฉะกับหนูทุกวี่ทุกวัน
เออ เออ พูดว่าอะไรคะทุกวัน
อ้าปากหรือยังมีนา
ยัง
ทุกวันพูดคำนี้ทุกวัน
เออ อ่ะแล้วของเราเรามีอะไรง่ายบ้างไหม
ก็
สวยแหละสวยมันน่าจะง่าย
จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงแบบในบทจะค่อนข้างแบบติดเมาส์ติดอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นตัวเองนิดหน่อยถ้ายากที่สุดก็ตอนเข้ากับมีนานี่แหละวันนั้นมีนาโล่งหนูก็โล่งเหมือนกัน
เออ เออ เออมีซีนไหนที่จะรอให้แฟนๆดูไหมบอกว่าซีนนี้หนูสวยสุดเลย
ดูรอดูซีกับมีนาแล้วกันอยากให้ทุกคนแบบว้าวอุ๊ยเก่งจัง
ซีน love scene ที่เข้ากับหลินอะสภาพหนูมอมมากแบบให้รอดูเลยอะแต่หลินอะสวย
แต่เขาสวย
ก็ไม่ได้สวยมาก
ปกติ สวยปกติแต่ของหนูเป็นซีนแบบเป็นแบบว่าสภาพแบบสภาพแย่อะ
สวยปกติ เอออ่ะสุดท้ายต้องคู่ฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจสำหรับคู่เราหน่อย
ก็ใน teaser
ที่ซื้ออะไร
นี่เราตลกกันนะเราอย่าเพิ่งดี
ใน teaser อาจจะมีแค่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าวันที่
เออ
23 นี้ก็อยากให้ทุกคนอ่ะเอาจริงๆอยากให้ดูเวอร์ชัน uncut ด้วยในไอชีอีเพราะว่ามีอะไรมากกว่าใน teaser แน่นอน
ใช่ก็ ฝากด้วยเพราะว่าเป็น งานคู่ครั้งแรกของเราสองคนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีครั้งต่อไปหรือเปล่าก็ยังไงก็
มีดิมีมันได้มันได้
ฝากให้มาดูอันนี้ด้วยนะคะค่ะ
เออ โอเค